สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะ เนื่องจาก ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่วันลงคลิปเรื่อง การเงินกันไปใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราก็เลยอยากคุยกับเพื่อนๆว่าพอดีมันจะครึ่งปีแล้วเนาะ มันจะเข้าปีเอ๊ะมันจะเข้าเดือนที่หกแล้วเนาะ วันก็เลย อยากคุยกับเพื่อนๆว่า สาวๆที่เรามาอยู่ ต่างแดน เรามีวิธีเก็บเงินกันยังไงคะ ทุกคนเก็บเงินกันยังไง ทุกคนเอ่อเหมือนประมาณว่า ทุกคนใช้วิธีไหน ในการ เก็บเงิน เอ่อและแต่ของบ้านวันเนี่ย ของบ้านวันเนี่ยเนื่องจากวันกับคุณสามีเราไม่ได้ เอ่อเอาเงินมารวมกันในบัญชีเดียวกัน เราไม่ได้ทำนะคะ ก็คือต่างคนต่างแยกบัญชี และบังเอิญของวัน คือคุณสามีไม่ได้ให้วันอะช่วยจ่ายค่าเช่าบ้าน วันก็เลยสามารถที่จะมีพอเหลือ ได้ คือวันสามารถหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือน ที่คือวันแบ่งส่งไปที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ พอแล้ววันก็จะเหลือส่วนหนึ่ง วันก็จะแบ่งครึ่งเลย แบ่งครึ่งเลย แล้วก็วันก็จะเก็บไปครึ่งหนึ่ง และไอ้ส่วนที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ย วันก็สามารถตัดได้จากส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่วันแบ่งมาแล้วใช่ไหมคะ วันก็แบ่งอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาไว้อีกส่วนหนึ่ง อันนี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำหรับตัวเองจะเก็บไว้ให้ เอ่อ เหมือนให้กำไร เหมือนให้ของขวัญตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีถ้าวันกลับไทย คือเงินส่วนเนี้ยก็คือจะเป็นเหมือนเงิน เอ่อ วันก็จะเก็บไว้เหมือนแบบว่า อะถ้าพูดภาษาพูดง่ายๆก็คือเหมือนเออเราก็เก็บไว้ให้ให้กำไรตัวเองในกรณีเหมือนวันไปหาหมอ วันไปหาหมอผิว วันจะทำหน้า วันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันก็จะเอาเงินส่วนส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่วันแยกไว้ตั้งหากเนี่ยที่วันแบ่งมาแล้วอ่ะ อันนั้นนะคะเป็นส่วน เป็นเป็นส่วนที่เราจะเอามาใช้จ่าย เพราะปกติเมื่อก่อนวันจะซื้อของแบรนด์ใช่ไหมคะ ซื้อของแบรนด์วันก็ไม่ได้เหมือนประมาณว่าอยู่ๆแล้วซื้อก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะ วันก็เก็บเป็นเดือนของวัน วันก็หักจากไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยของวันนั่นแหละค่ะ เอามาซื้อของเป็นชิ้นใหญ่ที่เราอยากจะได้ แต่เนื่องจาก ช่วงเนี้ยละวันอะผ่านการ ซื้อของพวกนี้คือคือเหมือนประมาณว่าเราพูดกันตรงๆก็คือเหมือนประมาณว่าเราอะ พอแล้วเราพอแล้วเราพอแล้วตอนนี้เราก็จะเหมือนประมาณว่าอันนี้ก็จะเก็บเป็นเหมือนประมาณว่าเวลาเรากลับไทยปีหนึ่งวันก็จะให้ของขวัญทั้งตัวเองแล้วก็คุณสามีด้วยการเหมือนประมาณว่าโอเค เราอาจจะไปเพราะคุณสามีเป็นคนใส่กินใช่ไหมคะ เราก็จะ ไปพักโรงแรมที่มีแบบลายอาหารลายอะไรเยอะๆอันนั้นก็คือให้กำไรกันไปแล้วก็ถ้าเหลืออันนั้นก็คือให้ตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะและอีกวิธีหนึ่งที่ วันจะใช้เก็บก็คืออันนี้จำมาจากที่บ้าน ก็คือเนื่องจากที่บ้านอ่ะจะก็จะมีวิธีเก็บเงินก็คือถ้า มันลงท้ายด้วยเลขเก้า ทั้งสองหัวทั้งหัวทั้งท้ายเราก็จะเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้อันนั้นนะคะเป็นเงินเก็บจะไม่จะแล้ววันก็ไม่ได้แยกว่าจะต้องเป็นแบงค์พันแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบหรืออะไรไม่ใช่นะคะวันเก็บทุกทุกทุกอัน ก็คือเก็บเป็นแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้ระบุว่า ว่าจะต้องเป็นแบงค์อะไรนะคะวันแค่เหมือนประมาณโอเคถ้ามันเป็นเลขสวยวันก็จะเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าอย่างฝั่งนอร์เวย์ก็คือวันก็จะหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเป็นเงินเก็บไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันที่เหลือ อีกวันก็แบ่งจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเก็บแล้วก็เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้ใช้ แบบซื้ออาหารซื้ออะไรอย่างนี้นะคะวันอันนี้คือวิธี เก็บของวันและเพื่อนๆล่ะคะเพื่อนๆ มีวิธีเก็บเงินยังไง ถ้าอย่างซื้ออสังหาริอสังหาริมทรัพย์วันไม่ค่อยได้ซื้อวันไม่ได้เป็นคนซื้ออสังหาริมทรัพย์วันไม่ใช่คนชอบซื้อที่ดิน ถ้าซื้อเพชรก็ซื้ออยู่แต่ซื้อทองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเพื่อนๆเป็นคน ชอบเก็บอ ชอบเก็บอของพวกนี้ชอบเก็บอะไรชอบเก็บเงินสดหรือชอบเก็บทองหรือเก็บเป็นที่ดินเก็บเป็นอะไรกัน เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆล่ะคะเก็บเป็นอะไรกันนะคะอันนี้ไม่ใช่เป็นการอวดรวยกันหรืออะไรนะคะเราแค่เหมือนประมาณว่าเพราะว่าวันอ่ะจะเห็นเห็นมันจะครึ่งปีแล้ววันก็เลยอยากรู้ว่าเออ ผ่านมาห้าเดือนจะเข้าเดือนที่หกแล้วเนี่ย ทุกคน ทำเป้าหมายได้อย่างที่วางแผนไว้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกหนึ่งปีเราจะมีการวางแผนชีวิตเราไว้เนาะว่าเออปีนี้เราจะทำอะไร เออนี่ผ่านมาจะเข้าเดือนที่หกแล้วได้ทำอย่างที่อยากทำหรือเปล่านะคะ ก็นั่นแหละค่ะถ้าใครยังทำไม่ได้วันเป็นกำลังใจให้นะคะทำให้ได้นะคะทุกคนของวันก็เอ่อ ได้นิดนึงได้นิดหน่อยยังยังยังไม่ถึงเป้าเท่าที่เรา วางแผนไว้นะคะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้ถึงไหนนะคะเพราะเราจะไปรู้อีกทีก็คือ อีกเจ็ดเดือนจนกว่ามันจะหมดปีนี้นะคะมันถึงจะรู้ว่าโอเคมันประสบความสำเร็จตามแผนที่เราวางไว้ไหมที่ตัววันเองวางไว้หรือเปล่าแต่วันก็หวังว่าวันจะทำได้อย่างน้อยๆนี่มันก็มาห้าเดือนแล้วมันทำให้เรารู้แล้วเออเราทำได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราทำไม่ได้ก็ต้องพยายามอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำได้แล้วก็ดีใจด้วยก็คงไว้นะคะเพื่อจะมันจะได้สำเร็จในตอนปลายปีนะคะ นั่นแหละค่ะวันหวังว่า เอ่อเดี๋ยวก่อนก่อนจะจบไอ้นี่วันจะแล้ววันก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่า คือการที่เรามาอยู่ที่นี่การที่เรามี งานงานทำหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ เรื่องหนึ่งที่เราควรจะพูดกันให้ชัดเจนกับสามีก็คือเรื่องเงินนะคะแต่บังเอิญบ้านวันอะเราชัดเจนกันมาแต่ก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่แล้วนะคะว่าเออเราจะไม่ได้เก็บเงินรวมกันอยู่ในบัญชีหรืออะไรแล้วก็วันไม่จำเป็นจะต้องช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านกับคุณสามีแต่มีแค่ช่วงนี้เนื่องจากว่าค่าไฟมันแพงวันก็เลยช่วยแกแล้วบังเอิญค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรอ่ะวันไม่เคยจ่าย คุณสามีรับผิดชอบมาให้โดยตลอดที่วันมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วงนี้ก็จะมีช่วยค่าใช้จ่ายแกบ้างเพราะเนื่องจาก ค่าไฟมันขึ้นมากนะคะเราก็เลยคิดว่า เราน่าจะช่วยกันเพราะไหนๆเราเราก็อยู่ด้วยกันเราเป็นสามีภรรยาเราก็คิดว่า เอ่อที่เขาที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้นึกแต่ว่าอยากจะได้แต่ของเขาอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะคิดว่าเราเป็นสามีภรรยากันก็ช่วยกันอันไหนช่วยกันได้เราก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรื่องอย่างที่เราจะซ่อมบ้านที่เหนืออันนั้นวันก็เป็นคนเสนอว่าเราจะช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะช่วยแกซ่อมบ้านนะคะ นั่นแหละค่ะวันนี้ วันก็มีเรื่องนี้เรื่องเงินมาคุยกับเพื่อนๆเนาะวันก็เลยอยากรู้ว่าเพื่อนๆมีวิธีเก็บเงินกันอย่างไรคะของวันก็คือวันใช้เทคนิคแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าเวลากลับไทยเวลาแลกเป็นเงินไทยถ้าเจอเลขสวยๆก็จะเก็บไว้ถ้าแบบเหมือนลงท้ายด้วยแปดลงท้ายด้วยเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันก็จะเก็บไว้แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเป็นวันเกิดตัวเองเป็นปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นวิธีเป็นวิธีเพราะเราเป็นคนเก็บเงินไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะคะนั่นแหละค่ะวันหวังว่า เอ่อเรื่องวิธีเก็บเงินมัน ที่วันเล่าวันหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยยังไงก็แล้วแต่วันหวังว่าเพื่อนๆ จะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา ไลค์เข้ามาติชมให้วันนะคะเพื่อวันจะได้เอาคำติชมมาปรับปรุงช่องเล็กๆของวันนะคะยังไงวันขอบคุณมากนะคะวันขอบคุณมากขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันยังไงเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะมาดามวรรณนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพทุกคนด้วยค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ